สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานเสี่ยเชียรแม็คโครสุโขทัยนะครับ หรือบริษัทวิเชียรรถขุดนะครับ วันนี้ได้รับงานถมที่นะครับ อยู่ที่3ไร่นะครับ2งานนะครับ สูง1เมตรนะครับ เราเหมาสูง1เมตร1งานนะครับ ราคาอยู่ที่ 20,000 นะครับ 20,000 นะครับ อันนี้วันนี้ก็มีรถร่วมทั้งหมด7คันนะครับรถร่วมทั้งหมด7คัน ระยะทาง 1.5 กิโลนะครับระยะทาง 1.5 กิโลแล้วครับก็ไม่ไกลไม่ใกล้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็แมคโครก็รอนิดหน่อยนะครับรอนิดหน่อย อันนี้ก็หน้าดินที่สวยนะครับเจ้าของที่ก็ถูกใจนะครับก็มีการโบกข้างทางนะครับโบกข้างทางซื้อดินเรานะครับ ตามระยะทางนะครับถ้าไม่เกตก็อยู่ที่230ถึง270นะครับ ตามระยะทางที่ ใกล้ไกลของเรานะครับก่อนนี้เปิดบ่อใหม่เลยนะครับเปิดบ่อใหม่อยู่ที่2ไร่นะครับ เจ้าของนาต้องการสระไว้เก็บน้ำนะครับความลึกอยู่3เมตรนะครับให้ลึกอยู่ที่3เมตรนะครับ เจ้าของนามีพื้นที่อยู่24ไร่นะครับพื้น24ไร่นะครับ ตามขอบที่ผมชี้นะครับประมาณนี้ครับเป็นคันคลองนะครับ ถนนคลองล้อมรอบนะครับอันนี้ก็ บริการเรียก แม็คโครเสี่ยเชียรได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0993304242 นะครับ อีกเบอร์นึงก็ 0890042574 นะครับท่านใดสนใจขุดสระถมที่ โคกหนองนาเรียกใช้บริการทีมงานเสี่ยเชียรได้นะครับ หรือจะเป็นเที่ยวหรือจะเหมาก็ได้นะครับถ้าผมเป็นเจ้าของแมคโครผมจะแนะนำให้เหมาเลยนะครับ ถ้าเราถมเยอะเหมาเนี่ยมันจะดีกว่าเที่ยวนะครับคำว่าดีกว่าเที่ยวหนึ่งนะครับ ถ้าเขาใส่ดินไปเราน้อยเจ้าของจ้างเราก็จะ เสียเปรียบงอแงนะครับ ต้องดูด้วยนะครับพื้นที่ที่จะเหมาเนี่ยคือต้องพื้นที่เรียบนะครับพื้นที่เรียบแล้วก็ วัดตารางเมตรได้เท่าไหร่กว้างเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับแต่พื้นที่แบบ หลุมๆสูงมั่งต่ำมั่งหรือพื้นที่เล็กน้อยอย่างนั้นไม่ต้องเป็นงานเที่ยวนะครับต้องดูด้วยพื้นที่ที่จะเหมาให้เราเหมาเนี่ยต้องดูพื้นที่ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็เรียกใช้บริการได้นะครับทีมงานเสี่ยเชียรแม็คโครสุโขทัยนะครับ ของเรามีเจ้าซานตุย SE 210คู่แฝดนะครับ2ตัวนะครับ อีกตัวนึงก็ทำงานอยู่อำเภอบ้านหรานันหอยครับตำบลวังน้ำขาวนะครับสุโขทัยเหมือนกันนะครับ อันนั้นทำงานชั่วโมงนะครับทำงานชั่วโมงคิวขุดสระ5ลูกนะครับ เจ้าตัวนี้ก็มาอยู่ที่บ้านตัวเองนะครับ ก็ได้งานถมด้วยแล้วงานชั่วโมงก็มีนะครับ ก็ติดต่องานมาได้นะครับ ของเราแมคโครใหม่นะครับ เจ้าซันตุย SE 210W นะครับ เครื่อง 6 สูบ common rail ปั๊ม K3V นะครับคาวาซากินะครับ ตัวเดิน รถใหม่ย่อมจะดีกว่ารถเก่านะครับ มันก็ตัดปัญหาการซ่อมบำรุงนะครับ รถใหม่นะครับ แต่ก็ส่งค่างวดนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่องานมาได้นะครับ ทีมงานเสี่ยเชียรแม็คโครสุโขทัยนะครับ เบอร์ที่ผมแจ้งไปเลยนะครับ